สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ อ่า นี่นะคะ
นำทีมโดยพี่แสงนะเฮียแสงนะ
นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ค่ะอู้
อ้าวยายฮันนี่ ใคร
<laughs> ใจ
ตายแล้วโอ้ยมาเมื่อไหร่
มาได้สองสามมื้อแล้วล่ะ
บ้า
อ๋อ
เอ้ยสวยขึ้นนะเนี่ย
โอ้ย จ้าขอบคุณค่ะ อันนี้มาได้จักมื้อละ
มาถึงนี่วันที่สองตอนดึกแล้วล่ะ
อืม อ
ทุ่มสืองทุ่มอ่ะ
ม
นี่ค่ะพี่มน
อืมอืมอืม
ค่ะ
ทานะ
น่าโอ
วันนี้งานรำของพี่มนทานะพี่สาวคนสวยนะ
้ โอ้วันนี้งานรำนี่เหรอ
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห สวยมากนะคะ
โอ้โหสวยมากนะน้องไม่กล้ายืนเทียบเลย
สวยกว่าเราที่เราเห็นตัว ในกล้องนะคะ
อะไร
น้องไม่กล้า
เนี่ย
อะไรน้องผอมลงเยอะนะเนี่ย
ยืนแล้ว
เออทำไมถึงผอมอ่ะ
เขาเอ็กซ์ไซส์ไง
อืม
ใช่ไหมว้าวจ้าบมากเลย
นี่ <laughs>
ไอ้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 ยายนี่ถ่าย
อ่า
ถ่ายให้มั่งสิ
อืม
เออ
อ้าวยายนี่ถ่ายมั้ง
นะ อ่ะถ่ายยังไงนะเนี่ยมันเดี๋ยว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 
เอาทางนี้เอาถ่ายถือไว้น้ำมันไปยืนกับแอนมั้งเราก็ไม่ไม่มีอะไรเติมนะเอาแค่นี้แหละนะมีดอกชบาดอกเดียวนะอืม
อืม ได้ได้ได้อ่ะ อ่ะ อืม
โอเค
มันเป็นยังไงอ่ะมันมันได้ไหมเนี่ย
วิดีโอวิดีโอไม่เป็นไรเดี๋ยวทำคลิปคลิป
อ๋อ
สั้นๆได้ไหมล่ะ
อ๋อทำวิดีโอ ไม่รู้สิถ้าไม่ได้ก็เอาใหม่
วันนี้เราจะพบกับฝรั่งรำแก้บนฮะนะฮะ
ได้ไหมคะ โอ้โอ้จะหล่น
ครั้งแรกใน
รำถวายพร
รำ
เอาถวายพรองค์
รำถวายพร
ขอขอ
ปู่
นะจะ
พร
ขอพรนะคะ
อ๋อ ขอพรองค์ปู่นะคะ
พรองค์ปู่ให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข
ไหนตอนนี้มิสเตอร์ไปไหนแล้ว ไหนมิสเตอร์ไปไหนมิสเตอร์นั่งอยู่
อืม ขอให้อยู่
รออยู่ห้องกาแฟ
ที่ไหน
อยู่ห้อง
โอ้อยู่ห้องกาแฟ
กับลูก
กาแฟจ้ะ
วันนี้ลูกๆมาด้วยนะ
คงจะเย็นแล้วแหละเดี๋ยวไปตามเลย
เออวันนี้ลูกๆมารำด้วยทุกคนห้ามพลาดห้ามพลาดนะ
จ้ะ อ่ะนี่นะคะ เสือเห็นหลานไหมอ่ะ โอเค อืมนะสองหนุ่มนี่นะคะนี่ โอ้โห
สาที่ลานองค์ปู่
อืม
เออเสือมีที่โกยไหมเสือ
<laughs> อืม อ่ะนี่นะคะ
ยังค่ะ
นี่ใจรักของแท้ <laughs>
เดี๋ยวไฟขึ้นก็สวยแล้ว
อันนี้มันยังกำลังมืดๆนะคะ มันอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นะคะกำลังจะ
เดี๋ยวเขาเปิดไฟสว่างโล่เลยนะแล้วก็ไฟก็สวยด้วย
อ่าสลัวสลัวนะคะ บรรยากาศเดี๋ยวไฟสว่างขึ้นก็คงจะสวยนะคะ
สวยมาก เออวันนั้นที่พี่มานั้นมืดแต่แต่วันเนี้ยเขาเปิดสองวันแล้ว
สี อ่า นี่เลยนะคะ เราก็ รอนะคะ รอดูลำนะคะ ของคุณมนทากับครอบครัวนะคะ โอ้ เนี่ยของแท้ นี่ของแท้นะคะ
โอ้นะ เอฟ ซีดู
อืม
อืม very very นะคนอยากทำนะ
อื ม
คนอยากทำนะ
ขอบคุณมากๆนะคะ โอ้ นี่
นะ
ด้วยใจจริงๆนะคะนี่
จาก
ใจรักนะคะ
เอฟ ซี นะ โอ้ ถ่ายมาตอนนี้เก็บตัวอยู่นะเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น ใส่ชุดหล่อมากเลยทำงานโกงโกงด้วยนะ
อือหือเนี่ย
โกงแล้วลูกด้วยนะตอนนี้ลูกๆก็น่ารักด้วยนะคะ เดี๋ยวรอนะ สวัสดีค่ะคุณนิยมสวัสดีค่ะ คุณน้ำไพสวัสดีค่ะดีจ้าอ๋อสาวป้าจำลองถึงมือ
นี่นะคะ ตะวันกำลังจะตกดินนะคะ
เออขอบคุณ
ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชม คลิปหรือว่าวิดีโอของเรานะคะ หรือว่าไลฟ์สดนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี ที่รักนะคะ นี่ค่ะเราครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่เจอนะคะ นี่จากใจจริงๆนะคะ มาด้วยใจจริงๆนะคะ ใจรักองค์ปู่จริงๆนะคะ นี่ นี่นะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ อืม
เห็นไหม
อ๋อ
มา
น่าจะเอาถุงขยะดำค่ะ เออ มัน มีอยู่นะคะ มีอยู่ มีอยู่นะคะ มีอยู่ อยู่ข้างนอกนู่นนะคะ อยู่ในถังแอนเขา ตั้งไว้แล้วค่ะ
พี่มนทานรำยังไงก็ได้ รำยังไงก็ได้ไม่ต้องรำแบบให้เหมือนของนางรำเป๊ะ
อ่า นี่นะคะ
คือพี่มนอาจจะรำแบบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ รำแบบของตัวเองเนี้ยค่ะใช่แบบไม่ต้องตามเราแบบ
อ่ะ มาดูฝั่งนี้นะคะ
พี่จะงงไง
ฝั่งนี้ก็ลุงเสือกับมืดนะคะ ก็กำลัง ทำไอ้เนี่ยน่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
พี่จะงงไง
ไอ้ที่ตั้งพานบายศรีนะคะ
คนมาบอกว่ารำตามที่ เอฟ ซี รำเลยค่ะใช่ ยังไงก็ได้นะคะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าภาพ นะเจ้าภาพ
อืม ดูนะคะเนี่ย โอ้โห นี่ นี่นะคะ ชอบสะอาดเนาะ นี่ไงถุงนี่ ถุงก็มีนะคะ
แต่ไม่ลืมนะหมดไม่เอา คิดถึงเจ้าของหมวกเหมือนกัน คิดจะฝรั่งเนาะได้พี่แววนั่นเห็นไหมพี่แววอีก
อืม เดี๋ยวเอาถุงไปให้นะคะ อืมนี่นะคะ
เป็นเป็นแฟนของพี
นี่เลยนะคะ
่
มีถุงนะคะนี่ค่ะ
อันนี้อะไรพี่พี่อะไรนะ
เฟียส
เฟียสพี่
เฟสซีโร่สวัสดี
นี่ค่ะ
พี่เฟีย
จ้า
สพี่เฟียสอยู่อิตาลี พี่เฟียสบอกว่าน่ารักมากพี่แสงพี่เฟียสสวัสดี พี่เฟียสอยู่อิตาลี โอ้แกบอกว่าสวัสดีพี่แสงด้วย
อืมนะ
นี่พี่เฟียสพี่แสงกำลังสร้างกุศลอยู่ค่ะ
นะคะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยกำลังสร้างกุศลอยู่นะคะจ้ะ
โอ้ยกระสอบก็ได้
น่ารักมาก
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะนะคะ
ค่ะสวยทั้งสองคนเลยค่ะน้องแอนขอบคุณมากเลยค่ะ
นะคะ นี่นะจ๊ะ
ขอบคุณมากค่ะ
แค่เราไม่ทิ้งกันก็ดีใจแล้วนะคะนะคะ
ได้มาอีก
อย่าย้อนแสงนะคะ
เหลือเอดมินแอนกับน้องน้ำมนต์แล้วก็ย่า
อ๋อ
จ้ะ
ก็เดี๋ยวบอกลูก
จ้ะจ้ะจ้ะ
ต้องการต้องการให้ตะกร้า
อืมอ่าโทรก็ได้โทรก็ได้ให้เขาจะได้เดินลง
ตะกร้าเลย
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะได้เห็นใครสวยทุกคนห้ามกระพริบตา
อย่าเวอร์อย่าเวอร์
นี่นะคะ
มันไม่มีชุดใส่อะไรก็ได้
ไม่เป็นไรก็หมายถึงว่า น้อง คุณน้องรักสวัสดีค่ะคุณบุญสวัสดีค่ะ ก็ทีมงานเย็บฉัตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
มาสุดท้ายได้
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
อ่ะนี่นะคะ
ดีจ้าพี่
เราก็ครั้งแรกนะคะที่
นะคะจ้ะ
เจอนะคะ
นี่นะคะ
เอฟ ซี ที่มาร่วมงานแล้วก็เอ่อมี จิตใจร่วมใน การที่จะ
มาแล้วนะคะ
ดูแล ลานองค์ปู่ช่วยกันนะคะนะครั้งแรกจริงๆนะคะนี่ฮะแล้วก็ ชาวต่างชาติด้วยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยน่าทึ่งมากนะคะสุดยอดจริงๆเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะเป็นกำลังใจให้ ช่องปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ
นะคะก็เป็นงานรำ องค์ปู่นะคะ นะคะ วันนี้นำ